でこれからじゃあ今東京から来て、でどのぐらい旅するんですか？
はい。今日帰ります。
今日で最終
ああ、今日帰る。じゃあ今まで何日ぐらいいたんですか？
みっかです。
อยู่สองวันนะเราใช้เวลากับวัดโพวันหนึ่งอะ สุดยอดเลย ผมนะเมื่อไรมาเมืองไทย สิ่งที่ต้องทำก็คือสองอย่างนี่แหละอันดับแรกเลยนะ กินต้มยำกุ้ง ไปนวด <laughs> นวดไทยแต่ผมอะที่นี่ยังไม่เคยมาที่นี่ก็คือ วัด โพ สบายมากเลย เพราะนะ กดจุดถูกต้อง ทุกครั้งร้อยเปอร์เซ็นต์สบายมากเลยครับ คุณรู้ไหมครับ ชาวคนไทยนวดไทยอะนะเป็นวัฒนธรรมเรียกว่ายังไงสมบัติเป็นภูมิปัญญาที่สุดยอดเลยผมดีใจที่วันนี้ได้เจอแบบเกี่ยวกับนวดไทย ภูมิปัญญาของชาวบ้านของที่นี่นะรักษาไว้จนถึงตั้งแต่อยุธยาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ เอาแบบนี้ดีไหมฮิคารุชุงมาเรียนที่นี่แล้วก็เด็กสักพัก นวดให้พ่อ เอาแม่แล้วกันเออ ผมให้ห้าบาท สิบบาทได้ เออผมรู้สึกขนาดนั้นเลยนะครับนวดไทยนะครับ สุดยอดของประเทศไทย